สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงคำถามและคำตอบคลิปที่ 279 นะครับ เนื้อหาในวันนี้ก็ยังคงเกี่ยวข้องกับแบบจำลองสมการโครงสร้างนะครับ ในมิติเรื่อง factor loading ที่มีค่าขัดกับ R square นะครับ factor loading ที่มีค่าขัดกับ R square นั้นเป็นยังไงนะครับ ผมจะหยิบยืมมาจากบทความตีพิมพ์นะครับ ฉบับนี้นะครับ ซึ่งเป็นบทความที่ผมใช้เป็นตัวอย่างนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แต่เราจะพูดถึงในประเด็นของ factor loading กับ R square นะครับ ทีนี้นะครับใน factor loading กับ R square นั้นนะครับ ที่อยู่ในตารางนะครับผลของการวิเคราะห์ CFA นะครับ เราจะเห็นว่านะครับมีการนำเสนอ factor loading นะครับและ factor loading ที่นำเสนอนั้นจะเห็นว่านะครับไม่มีตัวไหนเท่ากับ1นะครับดังนั้นตัวนี้เรียกว่าเป็น standard factor loading ครับ standard factor loading ก็คือนะครับก็คือเป็นตัวนะครับ standard regression weight นะครับแต่ถ้าเกิดมี 1 ด้วยนั้นก็จะเป็น unstandard นะครับดังนั้นตัวนี้เราสามารถนำมาคำนวณหาค่าตัว r square ได้นะครับ ตัว factor loading กับ r square นั้นเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นรูปไดแกรมตัวนี้เป็น factor นะครับ regression weight นะครับก็คือตัวนี้นะครับจุด909นะครับในไดแกรมจะปัดทศนิยมเป็น 2 ตำแหน่งก็คือจุด91นะครับแล้วก็ตัว square multiple correlation นะครับก็คือจุด826 ก็คือตัวนี้นะครับปัดเป็น 3 ตำแหน่งนะครับตัวนี้ก็คือจุด898 ก็คือตัวนี้นะครับตัวชี้วัดที่ 2 นะครับ แล้วก็มีนะครับตัว r square ก็คือจุด81นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่านะครับ มันก็คือกำลังสองของ standard regression weight นั่นแหละนะครับ เอามาคูณกันหรือยกกำลังสองก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับตัว factor loading หรือ lambda นั้นนะครับ ถ้าเกิดเรานะครับยกกำลังสองเป็น lambda square ก็คือ r square หรือ square multiple correlation นะครับ ก็เรียกได้เหมือนกันนะครับ ตัวเลขที่เราเห็นนี้เป็นตัวเลขสมมุติขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้เห็นว่าความเกี่ยวข้องระหว่าง standard regression weight กับ square multiple correlation นะครับ ทีนี้กลับมาดูที่ตัวตารางครับ เรากลับมาดูที่ตัวตาราง เราจะเห็นว่านะครับมี factor loading กับ r square ครับ นะครับ ผมก็ทำการยกกำลังสองของ factor loading นะครับเราจะเห็นว่าเมื่อยกกำลังสองแล้วจุด64 นั้นได้จุด41ครับ อันนี้เป็น 60 นะครับ ตัวที่2นะครับยกกำลังสองได้จุด53อันนี้เหมือนกัน นะครับตัวนี้ยกกำลังสองได้จุด17สังเกตนะครับ เป็นจุด37นะครับจุด37ทีนี้ถัดมานะครับเหมือนกันครับถัดมาได้จุด36อันนี้ได้62สังเกตนะครับค่าไหนที่มี R square ต่ำๆนะครับเขามีการเหมือนกับการปรับตัวเลขครับให้มันสูงขึ้นนะครับอันนี้41อันนี้นะครับเป็น56นะครับอันนี้เป็น61เท่ากัน อันนี้48นี้47นะครับ แล้วก็ตัวนี้44ปรับเป็น57 62นะครับตัวนี้ต่ำหมดเลยแล้วก็มีการแก้ทั้งหมดเลยนะครับสังเกตดูนะครับดังนั้นนะครับ การทำอย่างนี้นะครับเหมือนกับมีเจตนานะครับเจตนาที่จะแก้ไขตัวเลขนะครับแต่ว่านะครับ เขาคงจะลืมไปว่านะครับมันเช็คได้นะครับ ตัว factor loading กับ R square นั้นนะครับก็คือตัวเดียวกันเพียงแต่ยกกำลังสองของ factor loading นะครับที่เป็น standard เราก็จะได้ค่า R square นะครับดังนั้นนะครับตัวนี้ก็จะมีความหมายว่านะครับสมมติว่าตัวนี้นะครับตัวชี้วัดที่1นะครับมี factor loading จุด64นะครับ ยกกำลังสองได้จุด410นะครับก็มีความหมายว่านะครับตัวแปรแฝง AD นั้นสามารถอธิบายผ่านตัวชี้วัด นะครับตัวที่1ได้ร้อยละ41นะครับนี่คือความหมายมันนะครับทีนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวนะครับ factor loading นะครับหรือค่าน้ำหนักขององค์ประกอบกับ R square นะ ค่าน้ำหนักขององค์ประกอบหรือ factor loading มันจะสัมพันธ์กับ square multiple correlation หรือ R square นะครับโดยค่าน้ำหนักนะครับที่เรานิยมใช้เป็นเกณฑ์ก็คือ 0.708 นะครับเมื่อยกกำลังสองแล้วจะได้จุด501ก็คือหมายความว่าตัวแปรแฝงนั้นอธิบายผ่านตัวชี้วัดนั้นได้เกินครึ่งครับ แต่ว่าไอ้จุด08เนี่ยนะครับข้างหลังเนี่ยมันจำยากนะจำง่ายๆก็คือจุด07นะครับ0.7ก็จะจำง่ายกว่านะครับดังนั้นเราก็นิยมใช้เกณฑ์จุด7นะครับเป็นการ กำหนดนะครับ factor loading ที่นะครับ ยอมรับได้นะครับเพราะว่าจุด7ขึ้นไปก็คือได้จุด49นะครับถ้าเป็นจุด708ก็จะได้จุด501นะครับก็คือเกินครึ่งนะครับทีนี้นะครับบางงานนั้นนะครับอาจจะมี factor loading ที่ไม่ถึง7ครับเช่นจุด6ก็อนุโลมนะครับ บางงานก็อนุโลมนะครับให้จุด6สามารถอยู่ในโมเดลมาตรวัดได้นะครับตัว factor loading ว่าทีนี้มาดูจุด6นะถ้ายกกำลังสองก็ได้จุด36ก็คืออธิบายได้ 36% ดังนั้นนะครับถ้าต่ำกว่าจุด6ก็แนะนำให้ตัดทิ้งนะครับเพราะว่าอธิบายได้ไม่ค่อยดีนะครับการนำเสนอ factor loading กับ R square ในตารางเดียวกัน นะครับอาจจะมีความหมายเดียวกัน แล้วก็ทดแทนกันได้นะครับ แต่การนำเสนอพร้อมกันในตารางนั้น มันก็พอรับได้ครับ แต่ถ้าเกิด factor loading กับ R square ที่อยู่ในตารางเดียวกันกลับไม่สอดคล้องกันเนี่ยนะครับ มันเป็น paper ที่น่าเหนื่อยใจครับ เป็น article ที่น่าเหนื่อยใจ เพราะมันนะครับเห็นทนโท่เลยว่านะครับมีการแก้ไขปรับตัวเลขนะครับทำให้ความน่าเชื่อถือของ paper นั้น drop ลงไปนะครับหายหมดเลยนะครับหายหมดเลย ทีนี้นะครับตัว factor loading กับ R square อยู่ในตารางเดียวกันนั้น มันจะทำให้ผู้อ่านสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้นะครับ เช่นนะครับในโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับที่เป็น AMOS จะมีการคำนวณหาค่า factor loading ให้กับ R square ให้ใน output ดังนั้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องมาคำนวณเองนะครับ เราก็สามารถหยิบมาได้เลยนะครับ ดังนั้นการที่ตัวเลขเขาผิดนะครับ มันไม่ใช่ดึงมาผิดนะครับ น่าจะมีเจตนานะครับ การแก้ไขตัวเลข R square เนื่องจากว่าค่านะครับตัวเลขมันต่ำกว่าจุด5นะครับ เพื่อให้ค่า R square มันมากขึ้นนะครับ เพื่อให้ดูว่ามันดีนะครับ สูง เพื่อดูให้ดูว่าสูง ดูว่าดีนะครับ มันเป็นการหลอกลวงนะครับ ถือว่านะครับเป็นอาการน่าเป็นห่วงนะครับ ในเรื่องประเด็นของความเป็นนักวิจัย รวมไปจนถึงตัวชี้วัดนะครับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดว่าบทความนะครับนั้นมันค่อนข้างด้อยคุณภาพนะครับ อย่างสิ้นเชิงนะครับ พูดง่ายๆก็คือความน่าเชื่อถือของ paper มันหายไปสิ้นเลย แค่ตารางตารางเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับผมก็จะยกตัวอย่างของข้อมูลชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับเปิดตัว AMOS ขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับเราก็เลือกนะครับ output นะครับ 3 ตัวนะแล้วก็ calculate นะครับแล้วก็ดูผลครับ อันนี้ก็คือตัว standard นะครับอ้าวไม่ใช่ unstandard จะเห็นว่ามี 1 ก็คือ unstandard นะครับ เราต้องเลือก standard จะเห็นว่าเกินจุด7ขึ้นไปนะครับ ที่นี้นะเราจะเห็นจุด91เนี่ยนะครับตัวนี้ก็คือ square multiple regression ก็คือหรือ r square นะครับ ก็คือจุด91นะครับ 9981 ก็คือเห็นไหมครับ ได้จุด383นะครับ ตัวนี้นะครับจุด90 เลยนะครับ ยกกำลังสองก็ได้จุด81นะครับจุด90คูณจุด90 ได้จุด81นะครับ ดังนั้นก็ตรงกันเลยนะครับ ดังนั้นตัวนี้คือ r square ครับ อันนี้ก็คือ factor loading หรือ lambda นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเรามาดูที่ตัว output ที่เป็น text นะครับ output ที่เป็น text เราก็จะเห็นว่านะครับ ตัวอะไรครับ ตัวนี้นะครับ รับกับตัว multiple correlation ครับ ก็คือยกกำลังสองของตัวนี้ก็จะได้ค่าตรงนี้นะครับทีนี้ถ้าเรานะครับ อยากจะ test ดูนะครับ ว่ามันใช่ไหมนะครับเราก็เปิด Excel ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นจุด909นะครับ จุด898จุด795นะครับ ทีนี้ผมก็จะยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ นะครับ ตัวนี้ยกกำลังสองครับ ยกกำลังสองและ enter นะครับ จะเห็นว่าไหมครับ ได้ไหมครับ เห็นไหม จุด86จุด826นะครับ จุด806แล้วก็จุด632นะครับ นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าเท่ากันเลยนะครับ ดังนั้นนะครับตัว square multiple correlation หรือ r square กับ factor loading นั้นก็คือค่าเดียวกันครับ คือค่าเดียวกันนะครับ คือค่าเดียวกัน นะครับ ดังนั้นเราก็สามารถพิสูจน์ได้ว่านะครับ การนำเสนอของตารางเนี่ยนะครับ มันถูกต้องหรือไม่นะครับเราก็เอาค่านี้ยกกำลังสองก็จะได้ r square นะครับ ซึ่งเมื่อทดสอบแล้วปรากฏว่ามันคนละเรื่องกันเลยนะครับ โดยเฉพาะ ตัวค่าที่มีค่านะครับต่ำๆนะครับ เขาจะปรับตัวเลขขึ้นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะ ปรับจากจุด41ให้เป็นจุด6ตัวนี้นะครับปรับจากจุด17เป็นจุด37ตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่า ตัวนี้ได้จุด36ก็ปรับเป็นจุด62นะครับ ตัวนี้นะครับได้จุด41ก็ปรับเป็น56นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจุด44ก็จุด57นะครับแล้วก็ตัวนี้จุด22เป็นจุด49จุด13เป็นจุด53แล้วก็จุด38เป็นจุด61นะครับก็คือแก้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็คล้ายๆกับการแก้ตัว R square ที่มีค่าต่ำๆให้เป็นค่าสูงนะครับ ตัวนี้ทำให้ paper นั้นนะครับ ไม่น่าอ่านเลยนะทำให้ paper นี้ไม่น่าอ่านเลย แล้วก็การที่บทความตีพิมพ์หรือวารสารนะครับ accept paper นี้ก็หมายความว่าตัววารสารเองก็ไม่ นะครับไม่มีมาตรฐานที่ดีเพียงพอนะครับ ที่จะเป็นบทความที่ใช้เป็นบทความอ้างอิง หรือนำไปใช้ต่อนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่นะครับ น่าเหนื่อยใจในวงวิชาการครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ